นี่เผ่าปีศาจเริ่มเคลื่อนไหวแล้วอย่างนั้นหรือ เจ้าปีศาจนั่น อยู่จุดสูงสุดของระดับข้ามขอบเขตแล้วอย่างนั้นหรือ มิใช่ว่าภายในแดนลับถูกจำกัดระดับพลังไว้แล้วหรอกหรือ ท่านปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เจ้าคะ เราเปิดประตูเคลื่อนย้ายก่อนกำหนดไม่ดีกว่าหรือ เพื่อที่จะได้ให้เหล่าศิษย์รีบออกมาก่อน ทำไมหรือ เจ้าเป็นห่วงศิษย์ของเจ้าหรืออย่างไร ชิข้าไม่ได้เป็นห่วงเจ้าบ้านนั้นสักหน่อย เพียงแต่เป็นห่วงศิษย์คนอื่นต่างหากเล่า ไม่ต้องกังวลไป ข้าได้คิดเอาไว้แล้ว ภายในสองวัน ประตูเคลื่อนย้ายจะเชื่อมต่อกับแดนลับเอง หากว่าเราอดใจรอไม่ถึงสองวันก็คงน่าเสียดายแย่ เจ้าศิษย์ทรยศนั่น มันไปอยู่ที่ไหนกันนะ เฮ้โดนปีศาจกินไปเลยเสียก็ดี ณดินแดนปีศาจรกร้าง ซูหรูเซ่ ศิษย์เอกของยอดเขาหยุนเฟิง หากข้าปล่อยให้คนตายต่อหน้าเนตรสวรรค์นี้ล่ะก็ แผนการที่ข้าจะขึ้นเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์คงจบสิ้นแน่ โชคดีจริงเชียวนะเจ้านะ ท่านคือ ศิษย์น้องหญิง เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง เอ๊ะ ชูฉิวอย่างนั้นเหรอ ผู้ที่ขึ้นไปยังจุดสูงสุดของหอคอยไถซูได้ เขายังอยู่แค่ขั้นกงล้อทะเลวิญญาณขั้นสูงสุดเอง แต่ว่าผู้ปีศาจที่อยู่ตรงหน้า ตัวที่อ่อนแอที่สุดยังอยู่ตั้งขั้นสะพานวิญญาณเชียวนะ เขาเอาชนะพวกมันไม่ได้หรอก การทำเยี่ยงนั้นก็เหมือนการเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆ ไม่นะ ศิษย์พี่ชูฉิว ทรงพลังเกินไปแล้ว หากบอกว่าท่านคือเทพมารกลับชาติมาเกิด ก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริง ศิษย์น้องหญิง เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ ขอบคุณศิษย์พี่ชูเป็นอย่างสูงที่ช่วยชีวิตพวกข้าเอาไว้ ลิ้นจือศักดิ์สิทธิ์ระดับโลกา ตอนนี้เจ้าบาดเจ็บอยู่ไม่ใช่หรือ จงใช้เจ้านี่เถิด เออศิษย์พี่ ข้ารับไว้ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ มันมีค่ามากเกินกว่าที่ข้าจะใช้มัน ศิษย์น้องไม่ต้องเกรงใจ สถานการณ์เลวร้ายเช่นนี้หากปล่อยนางไว้คงแย่แน่ หากว่าเจ้าไม่สนใจตัวเจ้าเองแต่โปรดอย่าลืมศิษย์น้องของเจ้าสิ แต่ว่าหากว่าเจ้าไม่สบายใจค่อยนำยานี่มาคืนข้าหลังจากที่เราออกไปก็ได้ ก็ขอบคุณเจ้าค่ะศิษย์พี่ข้าจะตอบแทนบุญคุณท่านอย่างแน่นอน ในตอนนี้ด้านนอกคงจะรับรู้ถึงสถานการณ์ของเราแล้ว คงจะมีการเร่งเปิดประตูเคลื่อนย้ายให้พวกเราเป็นแน่ ศิษย์น้อง หากเจ้ากินยานี่คงจะต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้นฟู เจ้าควรจะไปรอที่จุดรวมพลเสียจะดีกว่า แล้วศิษย์พี่จะไปกับพวกเราไหมเจ้าคะ ไม่ล่ะข้ามีเรื่องต้องจัดการ หลังจากนี้เราคงต้องแยกทางกันแล้วล่ะ ชิ้นส่วนกระจกหินเริ่มสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้าอาจจะต้องรีบเก็บเกี่ยวผลปีศาจทารกวิญญาณเพื่อมาเลื่อนระดับให้เร็วที่สุด ณ ลานไถซู ศิษย์พี่ชูช่างยอดเยี่ยมจริงๆ เขาเอาชนะพวกปีศาจได้อย่างง่ายดายเลย แถมเขายังยื่นหลินจือศักดิ์สิทธิ์ระดับโลกาให้อีก นั่นเป็นของที่ล้ำค่ามากเลยนั่นน่ะ ข้าว่าศิษย์พี่ชูกับศิษย์พี่หรูเซ่เหมาะกันมากเลยนะ <laughs> ชูฉิวมีจิตใจที่ดีงาม แถมความสามารถก็ยังน่าทึ่งอีก ช่างน่าประทับใจจริงๆ เจ้าบ้านั่น เจ้าศิษย์ทรยศนี่ คิดอะไรอยู่กันแน่ ข้าอุตส่าห์เป็นห่วงเจ้าแทบตายเลยนะ ดินแดนปีศาจรกร้าง หุบเขาหยินโม่ หากพวกเราได้มันมา พลังของพวกเราจะเพิ่มขึ้นไปถึงขั้นอาณาจักรวิญญาณได้แน่ ช้าก่อน มีคนมา
เจ้าก็คือ
เจ้าก็คือ ชูฉิวอย่างนั้นหรือ
ชูฉิวอย่างนั้นหรือ
รู้จักกันด้วยงั้นหรือ ใช่แล้วข้าเอง ขอถามได้หรือไม่ ว่าท่านทั้งสองมาทำอะไรหน้าที่แห่งนี้ นี่สิพี่ แถวนี้มีกลิ่นอายปีศาจหนาแน่นมาก ข้าว่าเราให้ชูฉิวเข้ามาช่วยน่าจะดีกว่า เป็นความคิดที่ดี หลังจากที่เจ้านั่นได้ผลทารกวิญญาณมา เราก็แยกจากมันมาเสีย สองรุมหนึ่ง ยังไงเราก็ชนะแน่ นี่ชูฉิว เจ้าคงจะเห็นผลทารกวิญญาณแล้วใช่หรือไม่ เจ้านี่น่ะมันมีค่ามากเลยนะ หากเจ้าช่วยเราเอามาได้ เราจะแบ่งกันเป็นสามส่วน ข้าขอปฏิเสธ นี่ชูฉิว อย่าให้ข้าต้องใช้กำลัง เพียงแค่ช่วยเราเอามันมา ไม่เห็นจะต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ศิษย์น้อง อย่ามัวเสียเวลาคุยเลย ข้าจะใช้วิชาสีตราสามดาราจับมันเอาไว้ อย่างไรมันก็ไม่มีทางหนีพ้นแน่ นี่ชูฉิว เจ้าก็อยู่เพียงแค่ขั้นกงล้อทะเลวิญญาณ คิดว่าจะทำอะไรพวกเราได้อย่างนั้นหรือ ค่ายกลกักขังสี่ทิศ เอาไปกินซะ ความลับแห่งซิงจือ น้อยเจ้า หากชาติหน้ามีจริง ก็เลิกปั้นหน้าเป็นคนดีซะนะ ไม่แปลกใจว่าทำไมผลปีศาจถึงหายาก เพราะข้าไม่รู้ว่าต้องใช้เวลามากแค่ไหนกว่าที่ผลปีศาจจะโตเต็มที่ มีการแจ้งเตือนถึง host ช่างน่าเสียดาย ภายในดินแดนลับจะไม่มีผลปีศาจทารกวิญญาณอีกต่อไป host คุณสมกับเป็นตัวร้ายจริงๆ คุณได้ทำการถอนรากของต้นจนหมด ได้รับแต้มบรรลุห้าร้อย host คุณพร้อมที่จะบรรลุระดับกงล้อทะเลวิญญาณขั้นที่สิบแล้วหรือยัง อืม และมีข่าวร้ายที่จะแจ้งเตือนถึง host อ่า การบรรลุไปขั้นสูงสุดรอบที่สองจะต้องเผชิญกับทันสวรรค์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ปกติแล้วต้องขึ้นไปถึงระดับนักบุญขั้นต่ำก่อนไม่ใช่หรือ ถึงจะได้เจอกับทันสวรรค์นะเหตุใดข้าถึงเจอเร็วเช่นนี้ล่ะ ระบบไม่ได้คำนวณผิดพลาด คำนวณความเป็นไปได้ทั้งหมด สามพัน ล้านครั้ง ความเป็นไปได้ทั้งหมดที่ host จะโดนทันสวรรค์มีถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย การบรรลุมันทรงพลังมากเกินไปงั้นเลย พูดสั้นๆก็คือ ระบบขอให้ท่านอดทนจนถึงที่สุด หากท่านต้านไม่ไหว ท่านก็จะถึงแก่กรรมอย่างแน่นอน หน้าป่าโบราณ ยิ่งข้าตรงไปทางนี้ กระจกหินก็ยิ่งผันผวนขึ้นเรื่อยๆ เป็นไปได้ไหมว่าจะได้เจอกับอีกชิ้นส่วนหนึ่ง ว้าข้ามันซะ อืม ความผันผวนของกระจกมีมากขึ้นอย่างนั้นหรือ ดูท่า คนที่ถือกระจกหินอีกครึ่งหนึ่ง สงสัยมันคงต้องเอามามอบให้ข้าเองแล้วกระมัง บ้าเอ้ย ค่ายของพวกปีศาจงั้นเหรอ ความผันผวนของกระจกหินรุนแรงมาก คนที่ถือกระจกครึ่งหนึ่งอยู่ น่าจะเป็นผู้นำของกองทัพปีศาจสินะ ระบบ ข้าขอถามอีกครั้ง แน่ใจใช่ไหมที่ข้าจะต้องเจอทันสวรรค์นะ แน่นอน อย่างนี้ก็สวยสิ <laughs> ประตูเคลื่อนย้าย ศิษย์พี่ใครก็ได้ช่วยศิษย์พี่ด้วยใครก็ได้ช่วยห้ามเลือดของข้าที เมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะได้ออกไปกัน มีคนบาดเจ็บอยู่เพียบเลย ถ้าปีศาจคิดจะจับพวกเขาในคราเดียวสินะ ไม่คิดเลยว่ามันจะเลวยิ่งกว่าข้าอีก โฮสนี่อาจจะหมายความว่าชีวิตของท่านยังต้องดำเนินต่อไป และนี่ไม่ใช่เวลาที่ท่านจะมาคิดเรื่องนี้ ตอนนี้ท่านกำลังถูกราชาปีศาจตามไล่ล่าและยังต้องเผชิญหน้ากับทันสวรรค์อีกท่านคิดวิธีจัดการแล้วหรือยัง ข้ารู้แล้วนะเพราะงั้นไม่ต้องกังวลหรอก พวกปีศาจนั่นมันตามพวกเรามาอย่างนั้นเหรอแถมจำนวนพวกมันก็มีไม่น้อยเลย กลิ่นอายของปีศาจตัวนั้นอย่างน้อยก็ต้องอยู่ในระดับข้ามขอบเขตไม่ผิดแน่พวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันนี่มันสามารถตัดค่ายกลที่จักรพรรดิวางไว้ได้อย่างนั้นหรือเป็นไปได้ไหมว่ากระจกหินที่อยู่ในมือของมันอาจจะเป็นอาวุธของจักรพรรดิ เจ้าพวกมนุษย์ พวกเจ้าอยากจะอยู่ หรืออยากจะตายกันล่ะ หากต้องการที่จะมีชีวิตอยู่แล้วก็ จงส่งกระจกหินอีกครึ่งหนึ่งมาซะ อืม เจ้าหมายถึงเจ้านี่อย่างนั้นหรือณลานไทซู ชูฉิว เขาอาจจะต้องโดนปีศาจนั่นเล่นงานแน่ นี่เขาเป็นคนดึงดูดปีศาจให้มาหาเหล่าศิษย์คนอื่นอย่างนั้นหรือ เหตุใดเจ้าศิษย์บ้านั้นต้องทำเช่นนั้นด้วย มาถึงจุดนี้แล้วมีความเป็นไปได้สองอย่าง ไม่ถูกศิษย์คนอื่นผลักออกไปไม่ก็เขาจะเป็นคนยอมเสียสละซะเอง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่ดี ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขายังไม่สามารถเอาชนะผู้นำของกองทัพปีศาจได้หรอก หากใช้สมบัติที่จักรพรรดิทิ้งเอาไว้ล่ะ เช่นนั้นดินแดนปีศาจลกล้างถึงคราล่มสลายแน่ ศิษย์พี่ชูสมกับเป็นศิษย์พี่ของพวกเราจริงๆ ในเมื่อเรื่องมันเป็นเช่นนี้เหตุใดท่านถึงไม่สละตัวเองเพื่อเหล่าศิษย์น้องบ้างหรือ นี่เจ้าต้องการให้ศิษย์พี่ชูสละตัวเองงั้นเหรอ นี่นี่ศิษย์น้องหลูซุยสิ่งที่เจ้าพูดมามันก็ออกจะเกินไปหน่อยนะ ศิษย์พี่ชูเป็นคนที่มีความชอบธรรมก็เลยเต็มใจเสียสละตัวเอง จริงไหมล่ะขอรับศิษย์พี่ชูเฉียว และพวกเจ้าคิดว่าศิษย์พี่ชูสละตัวเองไปแล้วปีศาจพวกนี้มันจะยอมปล่อยพวกเราไปอย่างนั้นเหรอ ในยามวิกฤตที่พวกเราไม่อาจต้านได้การผลักไสศิษย์พี่ชูออกไปเป็นอะไรที่ไร้ยางอายที่สุดเช่นนี้เผ่าปีศาจไม่ดูถูกพวกเราไปมากกว่าเดิมหรอกเหรอ
ข้าให้เวลาเจ้าอีกห้าลมหายใจ หากเจ้าไม่ออกมา เดี๋ยวข้านี่แหละจะเป็นคนไปหาพวกเจ้าเอง
ไม่นะข้าไม่อยากตายโอ้ใครก็ได้ช่วยด้วยศิษย์พี่ชูฉิวช่วยพวกเราด้วยเถอะถ้าท่านออกไปปีศาจพวกนั้นก็ไม่ทำอะไรพวกเราแล้ว ศิษย์พี่ชูฉิว
ขอบใจศิษย์น้องที่เต็มใจช่วยพูดแทนข้า สถานการณ์เช่นนี้ข้าชูฉิวขอขอบคุณจากใจจริง ปล่อยที่เหลือให้ข้าจัดการเองเถอะ
นี่ชูฉิวจะเผชิญหน้ากับผู้นำปีศาจเพียงลำพังอย่างนั้นหรือ นี่เป็นเส้นทางที่เจ้าเลือกเดินจริงๆอย่างนั้นเหรอ
เจ้ามนุษย์ เจ้าถือว่าเป็นคนที่ดีเลยนี่ เออเออ ผลปีศาจทารกวิญญาณที่สุกแล้วอย่างนั้นเหรอ รีบไปแย่งมันมาเร็วเข้า ฆ่ามัน ใครที่เอามาได้ข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม รสชาติดี ระบบบรรลุเคล็ดวิชาเต่าจิ้ง
ตรวจพบว่าร่างของ host คือกายาศักดิ์สิทธิ์โบราณกำลังฝึกฝนเคล็ดวิชาเต่าจิ้งค่าบรรลุที่ใช้ประมาณ หนึ่งหมื่น ค่าบรรลุ บรรลุสำเร็จค่าบรรลุที่ใช้ หนึ่งหมื่น แต้ม กายาศักดิ์สิทธิ์ของท่านได้รับการเปลี่ยนแปลง ระดับกงล้อทะเลวิญญาณได้ขึ้นมาถึงขั้นสูงสุดและขึ้นมาถึงระดับสะพานวิญญาณขั้นที่เก้า host กำลังได้รับทันสวรรค์โปรดเตรียมตัว ทันสวรรค์จะผ่านลงมาสิบครั้ง
เอาทันสวรรค์ ไปกินซะ
อันเนื่องมาจากคลิปรวมตอนบินนะ ผมก็เลยต้องเอามาลงแยกแบบนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแค่นี้แหละ